GuildFi ร่วมมือกับ Ni No Kuni จัดกิจกรรมสุดพิเศษ แจกรางวัลกว่า 2 ล้านบาท ยิ่งเข้าร่วมเยอะรางวัลยิ่งมาก ใครอยากได้ของฟรีไปดูกันได้เลยครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผมเบนซ์จาก techdlife.com เช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะครับมากับเกม Ni No Kuni ซึ่งเป็นเกม MMORPG อันโด่งดังมากๆในตอนนี้เลยครับ จากค่าย Netmarble อันคุ้นเคยนะครับผม ซึ่งเกมนะครับมีการเชื่อมต่อกับระบบ Blockchain ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะสามารถเล่นแบบ Play to Earn ได้ด้วยเช่นกันนะครับ และผมเองนะครับตอนนี้ก็เล่นอยู่เช่นกัน ตอนนี้ผมเลเวล 63 นะครับอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Aqua Pieces นะครับผม ถ้าหากว่าใครอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับอยากจะเล่นด้วยกันก็สามารถมาเข้ากิลด์ได้เลยนะครับผมชื่อกิลด์ว่า TDL ไทยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลไว้ใต้ description แล้วกันนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของตัวกิจกรรมการแจกของรางวัลกันบ้างนะครับ ตอนนี้ครับทาง GuildFi นะครับผมมีการร่วมมือกับทาง Ni No Kuni Cross World นะครับที่จัดกิจกรรมพิเศษนะครับที่มีมูลค่าสูงสุดกว่า 2 ล้านบาทเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับที่ผมอัดอยู่เนี่ยก็คือเหลือแค่ 10 วันเท่านั้นนะครับในการที่จะเข้าร่วมนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็ต้องรีบกันหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าพวกนี้เป็นของฟรีเท่านั้นเลยนะครับสำหรับของรางวัลในเกมนี้นะครับก็จะเห็นว่าถ้าเกิดว่ามีผู้เข้าร่วมเยอะนะครับก็จะยิ่งได้เยอะอย่างเช่นตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีเข้าร่วมกิจกรรมนะครับอยู่ที่1ถึง 3,000 คนเนี่ยก็จะได้แค่ของประมาณนี้นะครับก็คือการ์ดสุ่มอุปกรณ์นะครับ1ชิ้นนะครับแล้วก็บวกกับ100 MBX นะครับ MBX ก็คือเหรียญ Crypto Marble X นะครับผมต่อไปนะครับถ้าเกิดว่ามีการเข้าร่วมตั้งแต่ 3,001 นะครับถึง 7,000 คนเนี่ยก็จะได้คูปอง 2 ใบนะครับเป็นคูปองสุ่มอุปกรณ์ครับ1ชิ้นแล้วก็เป็นคูปองสุ่ม Imagine อีก 1 ชิ้นนั่นเองนะครับบวกกับเหรียญ Marble X นะครับอีก 525 เหรียญด้วยนะครับผมต่อมานะครับถ้าเกิดว่ามีคนเข้าร่วมถึง 7,001 ถึง 12,000 นะครับก็จะได้มากขึ้นไปอีกนะครับก็จะมีคูปองสุ่มอุปกรณ์นะครับสุ่ม Imagine นะครับแล้วก็สุ่ม costume ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเหรียญ Marble X อีก 1,800 นะครับถือว่าเยอะมากเลยแล้วถ้ามีคนเข้าร่วม 12,000 ถึง 15,000 คนนะครับก็จะแจกอยู่เท่านี้เลยครับคือว่าเยอะมากเลยก็อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ก็คือจะมีสุ่มอุปกรณ์ 1 ชิ้นนะครับสุ่ม Imagine อีก 1 ชิ้นแล้วก็ costume อีก 3 ชิ้นนะครับบวกกับ Marble X นะครับอีก 3,000 เหรียญนะครับผมถือว่าให้เยอะเลยนะครับซึ่งของรางวัลพวกนี้เนี่ยมันก็จะได้ฟรีเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเล่นเกมนี้อยู่หรือว่ากำลังจะเล่นนะครับก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆแล้วกันนะครับต่อไปมาดูวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมกันบ้างนะครับผมสำหรับส่วนที่1นะครับก็คือเนี่ยคุณจะต้องทำการดาวน์โหลดนะครับแล้วก็สร้างตัว Marble X Wallet นะครับผมจากทั้งใน App Store แล้วก็ Google Play นะสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ตามนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการสร้างนะครับก็ง่ายๆแค่นี้ครับก็คือคุณสามารถกดไปดูวิธีการที่ตรงนี้ได้นะครับเมื่อกดเข้าไปเนี่ยก็จะเจอตรงนี้นะครับผมก็จะเห็นว่าเขาบอกให้เราไปดาวน์โหลดนะครับตัว Marble X Wallet นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการล็อกอินปกติเลยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็จะเสร็จสิ้นเรื่องของการสร้างตัว Marble X Wallet นั่นเองนะครับก็ลักษณะก็ง่ายๆแค่นี้นะ ต่อมามาดูส่วนที่ 2 กันบ้างนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือคุณจะต้องดาวน์โหลดแล้วก็เล่นเกม Ni No Kuni นะครับผม โดยคุณจะต้องเล่นให้ผ่านเลเวล 3 ก่อนนะครับ คุณถึงจะมีสิทธิ์ได้รับของรางวัลนะครับผม ดังนั้นเนี่ยก็อย่าลืมเล่นให้ครบเลเวล 3 ก่อนนะครับ โดยลักษณะของการดาวน์โหลดนะครับก็จะมีทั้งหมด 3 ส่วนเลยนะครับ ก็คือคุณสามารถเล่นได้ทั้งบน PC นะครับใน PC เวอร์ชันนะครับในเวอร์ชันของ Windows แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือตัว Google Play นะครับ แล้วก็ App Store ของ Apple นะครับก็สามารถที่จะเล่นในช่องทางใดก็ได้ตามที่คุณถนัดนะครับผมสำหรับผมเองเนี่ยผมเล่นในตัว App Store นะครับแล้วก็เป็น PC version นะครับ ซึ่งในตัว PC version เนี่ยผมว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครชินกับการเล่นเกมบน PC นะครับ ก็เล่นบน PC แบบนี้ก็ได้นะครับ ดาวน์โหลดเกมมาติดตั้งแป๊บเดียวนะครับ ต่อมานะครับในส่วนที่ 3 นะครับเขาบอกว่า เราจะต้องทำการนะครับบันทึกภาพนะครับหรือวิดีโอขณะเล่นนะครับ และก็เอาไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter TikTok YouTube นะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กดังนี้นะครับ ก็คือแฮชแท็กของ GuildFi นะครับ Marble X นะครับ Ni No Kuni Cross World นะครับ แล้วก็หัวข้อที่สามารถแชร์ได้นะครับ ก็คือเป็นช่วงเวลาที่แสนสนุกนะครับ enjoyable moment นะครับ หรือว่ากิลและผองเพื่อนนะครับ Kingdom and Trail นะครับ แล้วก็เคล็ดลับและเทคนิคต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะทำดังนี้ได้เลยนะครับ แล้วเขาบอกว่านะครับสำหรับผู้เล่น 10 คนนะครับที่สามารถสร้างเนื้อหาได้ยอดเยี่ยม และถูกเลือกโดยทีมงาน Ni No Kuni นะครับจะได้รับกล่องสุ่มอาวุธระดับ 4 ดาวนะครับ 1 ชิ้นนะครับผมตรงนี้นะฮะและอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับก็คือว่าคุณจะต้องเล่นแล้วก็มีตัวละครนะครับผ่านที่เลเวล 3 ขึ้นไปนะครับถึงจะรับกิจกรรมนี้ได้นะครับในส่วนถัดมานะครับในส่วนที่ 4 ก็คือ คุณจะต้องแชร์ลิงก์ไปที่โพสต์ของคุณบน Discord ของทาง Ni No Kuni X GuildFi นั่นเองนะครับ โดยให้คุณกดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับผมไปที่ Discord ตรงนี้นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วคุณจะอยู่ในหน้านี้นะครับผมให้กดมาที่ด้านล่างตรงนี้คำว่า complete นะครับกดลงไป แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้กดตัวนี้ I have read นะครับ แล้วก็กด submit ถ้าคุณกดถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็คือคุณเข้ามาอยู่ใน Discord ของ Marble X Game แล้วนะครับ ก็ให้หา Channel นะครับที่เขียนว่า GuildFi X Ni No Kuni นะครับผมตรงไหนเนาะนี่นะ Ni No Kuni X GuildFi ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ทำการโพสต์ลิงก์ของคุณนะครับลงไปในช่องนี้ได้เลยนะครับผมตรงนี้นะ เนี่ยเห็นไหมเป็นแบบกิลและของเพื่อนนะครับในตัวคนที่เขาโพสต์ลงไปอยู่แล้วนะครับ จะเห็นแบบนี้นะฮะก็คือมีคนที่เขาเล่นนะครับ แล้วก็ได้เห็นกิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็โพสต์ลงมาตรงนี้นะครับผมก็ทำตามโพสต์ของเขาไปได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับมาดูในลำดับที่5นะครับก็คือคุณจะต้องกด submit นะครับบน Marble X Game Discord นะครับผมใน Channel ตัวที่เขียนว่า get reward in here นะครับ ก็คือคุณจะต้องแจ้งข้อมูลในการรับของรางวัลในเกมนั่นเองนะครับ โดยสิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือ account code นะครับหรือว่า PID แล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ชื่อเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ตัว Marble X Wallet Address นะครับ เมื่อคุณตีข้อมูลเหล่านั้นเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้ามาที่ get reward in here ตรงนี้นะครับผม แล้วก็กด submit your post ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วคุณก็กรอกข้อมูลลงไปตรงนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งก่อนที่คุณจะมากดตรง submit your post นะครับ คุณจะต้องไปโพสต์ในช่องนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ใน Ni No Kuni X GuildFi นะครับ หลังจากโพสต์เสร็จแล้วค่อยมากดที่ตรงนี้นะครับผมบอทถึงจะทำงานนะครับ แล้วก็ให้เรากรอกข้อมูลต่างๆ ลงไปนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจครับว่าไอ้พวกนี้คืออะไรกันนะครับผมก็ให้กดตรงรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คุณจะเจอหน้านี้ขึ้นมานะครับผมหน้านี้นะ คุณจะเห็นตัว account code นะครับหรือว่า PID เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะ ก็คือกดเข้ามาที่ตัว setting นะครับ แล้วก็กดมาที่ตัว account หรือว่าบัญชีในภาษาไทยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ PID กด copy ออกไปนะครับ แล้วก็ไปวางใน Discord แล้วก็ในส่วนของ character nickname นะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ ชื่อของเรานะครับผม ตรงนี้ก็เอาไปวางให้เขานะครับ ส่วนถัดมาก็คือตัว Marble X Wallet Address นะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ คุณก็กดเข้ามาที่ตัว address ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ต่อมามาดูในส่วนที่ 6 กันนะครับผม ส่วนที่ 6 ก็คือคุณจะต้องทำการสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับในบัญชีของตัว GuildFi นะครับผมก็คือด้านบนนี้นะฮะบนนี้ก็จะเห็นว่ามีคำว่า login นะครับหรือว่า register นะครับ ก็ถ้าเกิดยังไม่มีก็ register ดูนะครับผม เสร็จแล้วก็ทำการเชื่อมต่อ GuildFi นะครับเข้ากับ Discord นะครับก็คือกดตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อกดแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกไว้แล้วกันนะครับผม ซึ่งการที่จะทำตรงนี้นะครับเขาบอกว่าต้องทำขั้นตอนที่ 5 ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมถึงจะทำการเคลมตัว quest ตรงนี้ได้นะครับ มาดูในส่วนถัดไปนะครับในส่วนที่ 7 หรือว่าส่วนสุดท้ายแล้วนะผมตรงนี้นะจะบอกว่าให้รอวันแจกรางวัลนะครับ summon คูปองแล้วก็ตัว MBX Token นะครับ ซึ่งการแจกรางวัลนะครับจะแจกตรงไปที่ตัว Marble X Wallet นะครับ แล้วก็กล่องจดหมายภายในเกมนะผม อยู่ในระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนั่นเองนะครับ ที่เขาแยกเป็น 2 อย่างนี้ก็คือตัว Marble X Wallet นะครับ ก็คือเขาจะแจกตัวเหรียญ Marble X ให้เรานั่นเองนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวในเกมและกล่องจดหมายเนี่ยก็จะเป็นพวกของในเกมนะครับเนี่ยไอ้พวกคูปองต่างๆ หรือว่าตัวกล่องนะครับก็จะแจกอยู่ในนี้นะครับผมก็ได้ว่าใครทำตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็อยู่ใน 15,000 คนนะครับคุณก็จะสามารถได้รับไปเลยนะไม่มีเงื่อนไขใดๆเพิ่มเติมนะครับก็ทางนี้เขาบอกว่าเขาจะแจกทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมก็ยังไงมาเข้าร่วมกันเยอะๆนะครับสำหรับรางวัลนะครับเขาบอกว่าจะประกาศใน Official ของทาง GuildFi นะผมไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ของทาง GuildFi หรือว่าในส่วนอื่นๆนะครับก็จะมีแจ้งอยู่ในนั้นนะครับก็ยังไงก็เข้าไปดูแล้วกันนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยคุณสามารถเข้าไปดูที่ Facebook ของ GuildFi ได้ที่นี่นะครับด้านล่างตรงนี้นะกดเข้าไปนะครับอย่างตรงนี้นะครับผมก็จะมีเรื่องประกาศเรื่องตัวกิจกรรมด้วยนะครับยังไงถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ไปกดไลค์กดติดตามของทาง GuildFi ได้ด้วยนะครับเพราะว่าจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับ GameFi เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดแชร์และ subscribe กันหน่อยนะผมแล้วถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนนะผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ข้างล่างนะครับบอกกันได้นะครับและยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันหน่อยนะเพราะว่าการคอมเมนต์ของคุณนะครับทำให้คลิปของผมเนี่ยสามารถมองเห็นได้มากขึ้นนั่นเองนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่ติดตามกันนะครับผมสำหรับกิจกรรม GuildFi x Ni No Kuni นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ